อืมเอาหูกันกัน มาลุยหูพี่น้อง อืม อืม หูมันพี่น้อง เปื่อยๆนี่เลย เอาแต่ทางโคนพี่ละ อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบครับ มาอยู่บ้านพี่น้อง แต่บ่ได้มากับพี่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อพี่ใหญ่มันติดธุระครับ มาผู้เดียวมื้อนี้ มาจากกรุงเทพฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาต้มหน้ากากหมูครับต้มหน้ากากหมูไว้ลืมพี่น้องโอ้ยเปื่อย แต่เปื่อยแบบนี้ก็สิแซ่บพี่น้องต้มเปื่อยๆเลยลืมต้มต้มนานต้มข้ามคืนนะครับลืมมึง นี่ครับเปื่อยแต่เปื่อยๆนี่แซ่บพี่น้อง มากินครับนี่พี่น้อง เป็นแจ่วนะครับแจ่วพริกสดครับนี่ผมมากินกับพริกสดครับ ปรุงสมๆเนาะพี่น้องใส่ปลาแดกนัวๆเลย ผักแกล้มกับที่มีบักทั่วนะครับถั่วฝักยาวบักแตงบักแตงอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง แตงโหระพาแล้วก็ต้นหอมผักชีครับนี่เนี่ย บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องอยากกิน จัดหน้ากากหมูเต็มๆเลยครับมาบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง บ่ได้ออกไปนอกทงนะครับมา จัดอยู่หลังบ้านเอาบรรยากาศหลังบ้านมาฝากพี่น้องนะครับ แต่ก่อนนี่แสบครับ <laughs> หน้ากากหมูนะพี่น้องขออนุญาตนะครับ เอาบรรยากาศเสียงไก่ขันมาฝากพี่น้องนะครับไก่อกไก่เกินไก่ไก่ชนเนาะ การรบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อิแอบแซบด้วยพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube ครับซื้อสองอิแอบแซบถ้าเขามารับชมแล้วว่าท่านได้กดกับกดให้เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องนะ ขออนุญาตได้เด้อพี่น้องนะ <laughs> กินพอเจริญอาหารนี่สิเด้อพี่น้องแก่กระใสขออยากแก่ข้าวครับ เฮ้ย เปื่อยๆเลยพี่น้องเอา นี่มึงโอ้ ละลายในปากเลยพี่น้องนี่ นี่เอา อืม อืม โอ้ย เปื่อยๆนี่ก็แซวกันเลยพี่น้อง อืม เอาหูกันกัน มาลุยหูพี่น้อง อืม อืม หูมันพี่น้อง เปื่อยๆนี่เลย เอาแต่ทางโคนพี่ละ อืม อืม ใบหูมันพี่น้อง เหมือนกันเลย อืม เปื่อยๆแสบเลยพี่น้อง อืม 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 เหนื่อยไหมพี่น้อง อืม อืม เดินแนนได้พี่น้องเด้อ ดิ้นไหมดิ้นมือ เปื่อยแห้งไหมครับ ขอโทษขออภัยเด้อถ้ามันเดือปากเดือมือนะพี่น้องนะ ตรงนี้มันจะมี ใส่สอดนี่ก่อนนะพี่น้อง ตรงนี้มันจะมี เนื้ออยู่พี่น้องเนี่ย นี่โอ้ย มือพี่น้องเนื้อมันเนี่ยเนื้อเนื้อมัน อืม จับที่ถูกกับตีนมือ อืม เอาละผ้ากันแห้ง ตัวติดมือพี่น้อง นี่ดังมันพี่น้อง เนาะ อืม อืม จมูกมันนะพี่น้อง อืม <coughs> อืม น้ำมันอยู่ไกล จุดมันติดมือพี่น้อง อืม นี่หูมัน ม่วนเลย อืม เปรี้ยวๆสีสับ ละลายในปากเลยพี่น้อง อืมอันนี้มันเนื้อมัน อืม บางคน บางคนใบหูมันพี่น้องจะเป็นเนื้อครับกระดูกอ่อน มันนี่แซ่บกรุบกรุบ อืม คนไปหู อืม ละลายในปากเลยพี่น้อง อืม ตัวข้างหน้ามัน ติดครับ อันนี้ติดกับจมูก อืม อืม จับจะจูบอะไรได้พี่น้อง ครับกะ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาแซ่บครับหน้ากากหมูนะครับต้มเปื่อย <laughs> เปื่อยแห้งพี่น้อง ลืมนะครับหลงโอ้ต้มเมื่อคืน <laughs> มาตั้งแต่มามาแต่งเทมาต้มไปเลยพี่น้อง จนเศร้าครับลืม เปื่อยน้ำเกือบแห้งไปน้ำมาอย่างไร เปื่อยเลยพี่น้องแต่ว่าเปื่อยกับขอดีมันกินง่ายแล้วแซ่บนะครับ ครับกะขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง กะคือเก่านะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับอิแอบแซบบ่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะซื้อสอง อิแอบแซบแต่เข้ามารับชมแล้วว่าถ้าได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องนะคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ